เกิดมาจนดิ้นรนอยากมีทุกวันทุกปีนั่งคิดแต่หวย เกิดมาจนดิ้นรนอยากรวยหาเจ้าพ่อช่วยบอกหวยให้แทงดวงสวยเพราะโดนหวยหลอกหวยออกทุกทีนาแห้ง เรื่องสวนอะไรวอดวายไปหลายแปลง นานายร้อยไรกว่ากว่างวดหน้าเห็นต้องขายแบ่ง เลขดีงวดหน้า15มันน่าแทง เลขดีงวดหน้า15มันน่าแทงสู้ทนเมียแช่งก็เพราะแทงแต่หวย
สาธุท่านเจ้าพ่อที่เคารพลูกช้างโดนกินเรียบไปอีกแล้วล่ะครับเจ้าพ่อ
เอ็งมันเซ่อนี่ช่วยไม่ได้ข้าบอกให้เอ็งตรงๆเอ็งก็ไม่แทง
เอ๊ก็ท่านเจ้าพ่อให้ลูกช้างดูแมวหนึ่งตัวกำลังกินข้าวหนึ่งกอง ลูกช้างก็คิดว่าแมวหนึ่งตัวนั้นมีสี่ขาข้าวอีกหนึ่งกองเป็นห้าลูกช้างเลยแทง15แต่มันดันไปออก99นี่ครับท่านเจ้าพ่อ
เอ็งไม่เอาหางรวมไปด้วยนี่นะ
เอาหางไปรวมแล้วมันก็ไม่พอ99
ก็เอาหูรวมเข้าไปอีกสิไอ้เซอร์
หูทั้งสองหูมันก็ไม่พอ99หรอกครับ
ว้าขนแมวอีกมีตั้งเยอะแยะก็เอามารวมมันพอสิเฮ้ย
จริงๆครับท่านเจ้าพ่อ ท่านเจ้าพ่อให้แม่นเหมือนตาเห็น ผมเซ่อเองแล้วงวดนี้มีอะไรครับ
งวดหน้าเหรอ
ครับ
จอจอ แทงเท่าไรวอดวายถูกกินแทบจากแดดินหมดสิ้นมันแสนสวยกินไม่กลัวแก้ตัวอยากรวยเจ้าพ่อจะช่วยให้รวยกับเขาที วัวควายนี้ขายดีกว่า เอานาจำนองเจ้านี้ซื้อหวยจนสิ้นจะกินแทบไม่มี จอจอเจ้าพ่อบอกไป ดีใจหวังรวยเต็มที่ ทุ่มแทง77เด็ดเด็ดเป็นเลขดี ต้องมา77เด็ดเด็ดในงวดนี้หวังจะถอนหนี้ขายนาซื้อที่คืน
ท่านเจ้าพ่อครับลูกช้างถูกกินเรียบอีกแล้ว เพราะเชื่อท่านเจ้าพ่อนั่นแหละ ท่านเจ้าพ่อไม่น่าหลอกลูกช้างเลย
ข้าหลอกเองที่ไหนอีกล่ะ น้อยดูถูกเจ้าพ่อเหรอ
ทำไมจะไม่หลอกเจ้าพ่อบอกงวดนี้ออกจอจอไอ้ผมก็ทุ่มแทง77จนหมดตัวแต่เลขที่มันออกมามัน00นี่ครับเจ้าพ่อ
ยังไง ข้าไม่ได้หลอกและก็บอกไม่ผิดอีกด้วย
ไม่ผิดยังไง
ไม่ผิดสิจอจอมันก็จุนจุนไงล่ะบอกให้เจ๋งๆเองไม่น่าโง่นี่นะ
อย่างนี้นี่เอง แหมเสียดายไม่น่าคิดผิดเลย
ทรัพย์มากมายถูกไฟโลภลงเผาเฮียนเตียนลงไม่เคยจะได้คืนวอดมาลายดังไฟไม่ฟืนทุกตรมคมคืนไม่เคยคืนฟื้นตัว ตรอมใจโทษใครในเล่า ตัวเรานี้เองมันชั่วเขาชักจูงเล่นไม่เป็นตัวของตัว จึงเตือนเพื่อนพ้องน้องพี่ อยู่ดีๆอย่ารีทางชั่วหวังรวยงวดหน้าจะพาตามืดมัว คืนไปลงเล่นจะเป็นคนสิ้นตัวรักดีห้ามจัวรักชั่วห้ามเศร้า
โอ้ยอยากจะผูกคอตายหมดกันหมดตัวงวดไหนงวดไหนก็กินเรียบหัวควายไล่น้ำไม่มีเหลืออีกแล้ว
อย่าเสียใจไปเลยลูกเอ้ยผิดเป็นครูเขาว่าแก้ตัวใหม่สิลูกตอนนี้เองยังมีอะไรเหลืออยู่อีกบ้างล่ะ
ตอนนี้ลูกช้างก็เหลือขวานอยู่เล่มเดียว
อ้าว
จะถวายเจ้าพ่อเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยนี่เล่นขวานก็ข้าใช่หรือข้าเจ้าพ่อทองหยิบนะเนี่ยข้ามีฤทธิ์เหาะได้ดำดินได้หายตัวได้อยู่ยงคงกระพันนะอย่ามากำแหงกับข้านะ
ดีดี อยากจะดูฤทธิ์เจ้าพ่ออยู่ทีเดียวอ้าวแล้วนั่นเจ้าพ่อต้องวิ่งหนีทำไมล่ะ
เหาะข้าก็เหาะได้หายตัวก็ทำได้ดำดินก็ทำได้ก็อีแค่วิ่งแค่นี้ทำไมข้าจะทำไม่ได้ ไปก่อนเลยหนูงวดหน้า07นะ